อ่านะครับ สวัสดีนักเรียน ที่น่ารัก ทุกคนนะครับ หลังจากที่เรา หยุด วันขึ้นปีใหม่ไปนะครับ ประมาณ ห้าหก วันนะครับ นะแล้วก็หยุดสืบเนื่องด้วย โรคโควิด สิบเก้า นะครับที่กำลังแพร่ระบาดขึ้นมา อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งรอบนี้ก็ ได้รับผลกระทบอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ แล้วก็สวัสดีทักทายนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นักเรียนทุกคนด้วยนะครับนะที่อยู่ที่บ้านตอนนี้นะครับ เราก็เรียนออนไลน์แบบนี้ไปก่อนนะครับ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น นะครับ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแล้วเราก็ ค่อยกลับมาเจอกันที่ โรงเรียนเช่นเดิมเช่นเคย นะครับนะอ่ะเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับ คราวที่แล้วที่ทิ้งท้ายไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบอ่าก่อนที่เราจะปิดหยุดปีใหม่กันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ ภาษีอ่านะครับยังจำได้ไหมว่าภาษีมีกี่ประเภท มีอะไรบ้าง และก็หน่วยงานไหนที่ทำหน้าที่ในการเก็บภาษี อ่าอันนี้เราเรียนไปแล้วนะครับ คราวที่แล้วเราทิ้งท้ายเรื่องนี้กันไป ใช่ไหมครับอ่าเราทิ้งท้ายเรื่องนี้กันไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขึ้นหัวข้อใหม่นะครับ เดี๋ยวครูจะมีรูปให้นักเรียนดูนะครับ แล้วนักเรียนช่วยดูแล้วก็ตอบคุณครูว่าภาพที่นักเรียนเห็นนี่คือภาพอะไร อ่านะครับอ่ะ อ่าดูนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปมาให้ดู นะครับ อ่าตอนนี้ภาพขึ้นมาแล้วเรียบร้อย นะครับอ่าภาพที่นักเรียนเห็นตอนนี้ ภาพที่นักเรียนเห็นตอนนี้ ทราบไหมครับว่าเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรใครตอบได้ ช่วยตอบให้ครูหน่อย นะครับ นะ อ่าได้คำตอบยังครับ ได้คำตอบยังครับตอนนี้ได้แล้วเนาะอ่าภาพที่นักเรียนเห็นตอนนี้คือ นักเรียนเห็นรูปของ สินค้าต่างๆนะครับ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันอะไรก็ตามแต่ที่เราใช้ในชีวิตประจำ จำวันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แหละนะครับ แต่ไม่ใช่เรื่องสินค้าและบริการ เพราะว่าเราเรียนไปแล้วนะครับ นะอ่ะภาพที่เรียนเห็นคือภาพเกี่ยวกับสินค้าและบริการ นะครับ นะเป็นภาพสินค้าและบริการนะครับนะเอ๊ะลองเดาซิว่า เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่องอะไร นะครับ ลองเดาฮะ เดาสิเดาได้ไหม อ่านะครับอ่ะ ว่าด้วยเรื่องภาพที่นักเรียนเห็นก่อนนะครับ ภาพที่นักเรียนเห็น ภาพที่นักเรียนเห็นเป็นภาพของสินค้าและบริการต่างๆที่นักเรียน นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งสินค้าที่นักเรียนใช้ มีจำนวนมาก มีความหลากหลากหลายนะครับ ที่สำคัญครับผู้ผลิตมีการแข่งขันสินค้า สูงมาก อ่านะครับเพราะว่ามีสินค้าที่เหมือนกันใช่ไหมครับมีสินค้าเหมือนกันแต่ว่ามีหลายยี่ห้ออะไรประมาณเนี้ย นะครับนะ เขาเรียกว่าการแข่งขันทางทางการค้าซึ่งมีการใช้กลยุทธ์ต่างๆเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยมีการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าและบริบริการนั่นเอง นะครับเมื่อมีการแข่งขันทางการค้าสูงขึ้นนะครับโอกาสที่ผู้บริโภคจะถูกเอารัดเอาเปรียบก็สูงขึ้นเช่นเดียวกันอันนี้ครูเข้าเข้าสู่เนื้อหาสาระแล้วนะครับนะเมื่อมีการแข่งขันสูงนะครับผู้บริโภคก็อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบ จากผู้ผลิตนะครับอ่ะตอนนี้เข้าเรื่องแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือสิทธิของผู้บริโภคเมื่อมีการแข่งขันทางการค้าสูงนะครับมีการผลิตสินค้ามีการแข่งขันทางการค้ามีสินค้าประเภทเดียวกันหลากหลายยี่ห้อหลากหลาย ชนิด นะครับผู้บริโภคก็อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ผลิตเพราะฉะนั้นกฎหมายก็เลยกำหนด กำหนดสิทธิของผู้บริโภคเอาไว้ครับนี่เนื้อหาวันนี้ที่เราจะเรียนก็คือ สิทธิของผู้บริโภคครับ สิทธิของผู้บริโภค นะครับนะตามกฎหมายเลยนะครับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค นะครับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพระราชบัญญัติก็คือกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเรียกย่อๆก็คือพรบคุ้มครองผู้บริโภค แต่ถ้าเราจะใช้ภาษาเต็มๆก็คือ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับหลักๆมีอะไรบ้างนะครับ ผู้บริโภคพึงได้รับสิทธิห้าประการดังนี้นะครับตามกฎหมายนักเรียนจำไว้ให้ดีเลยนะครับนะตามกฎหมายที่เขากำหนดไว้นะครับมาดูอันที่หนึ่งครับอันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งครับข้อหนึ่งครับสิทธิ ที่จะได้รับข้อมูลข่าวสาร รวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าและบริการ ฟังทันไหมครับถ้าฟังไม่ทันอีกรอบหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งนะครับสิทธิข้อที่หนึ่งนะครับของผู้บริโภคที่จะต้อง จะต้องรู้นะครับหนึ่งคือสิทธิที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าและบริการหมายความว่าอย่างไรอ่าหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าผู้บริโภคเรามีสิทธิ์ที่จะรับรู้ถึงการโฆษณาการแสดงฉลากตามความเป็น จริง นะครับและก็จะต้องได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสินค้าและบริการอย่างถูกต้องถ้าพูดอย่างนี้นักเรียนอาจจะ ยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวครูจะขึ้นภาพให้นักเรียนดูนะข้อนี้หมายความว่าสินค้าที่เรานำมาใช้จะต้องมีการ บอก อะไรบ้าง นะครับหนึ่งครับนี่ครับมีการบอกชื่ออาหารใช่ไหม ชื่ออาหารว่าชื่ออาหารชนิดนี้คืออะไรเช่นน้ำปลา ข้าวสาร ครับผงชูรส รสดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะสองครับบอกอะไรอีกครับบอก ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต ชื่อ ที่ตั้งของผู้ผลิตใครเป็นผู้ผลิตผลิตที่ไหน นะครับจะต้องมีบอกใน สินค้าและบริการตัวนั้นๆจะอยู่ที่ไหนครับอยู่ในฉลากของสินค้าและบริการ นักเรียนกลับไปดู นะครับสามครับประเภทของ สินค้า เช่น น้ำปลาอ่าน้ำปลาก็มีสอง สองประเภทมีน้ำปลาแท้กับน้ำปลาผสมอย่างนี้เป็นต้น นะครับนี่คือประเภทนะครับ ข้อที่สี่ครับสี่คือวิธีการใช้ครับวิธีการใช้ อ่าใช้น้ำปลาใช้ยังไง ต้องมีการบอกถูกต้องไหมครับ อ่า หรือยาที่เราซื้อมานะครับนักเรียนอาจจะป่วย อ่านักเรียนอาจจะป่วยแล้วก็ไปหา ยามาทานข้างฉลากของยาก็จะต้องระบุวิธีการใช้ยาว่าจะต้องใช้แบบไหน ขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใช้แบบไหนอะไรก็ว่าไปนะครับนะเมื่อกี้ข้อที่สี่แล้วนะครับต่อไปห้าครับ อันนี้สำคัญมากคืออะไรครับวันเดือนปีที่ หมดอายุ นะครับสินค้าทุกตัวจะต้องมีวันเดือนปีที่ผลิต วันเดือนปีที่หมดอายุเห็นไหมครับนะอันต่อไปครับ ปริมาณสุทธิ ปริมาณสินค้าที่เราซื้อมาจะต้องบอกปริมาณด้วยครับว่าปริมาณเท่าไหร่เกลือ กี่กรัม น้ำตาลกี่กรัมน้ำปลากี่ซีซีกี่ลิตรอะไรก็ว่าไปเห็นไหมจะต้องมีการระบุนม นมกล่องที่เราซื้อนะครับปริมาณเท่าไหร่กี่ซีซีนะครับอย่างนี้จะต้องมีการระบุปริมาณด้วยนะครับข้อต่อไปครับผม ระบุปริมาณ นะครับ นะ ส่วนผสมต่างๆระบุปริมาณส่วนผสมต่างๆนมมีอะไรบ้างมีวิตามิน นะครับมีโปรตีนอะไรบ้างมี ธาตุอาหารอะไรบ้างนะครับจะต้องมีการระบุเอาไว้สิ่งที่มีประโยชน์เห็นไหมครับอันสุดท้ายครับอันสุดท้ายอันนี้สำคัญครับนั่นก็คือเครื่องหมายการค้าเครื่องหมายการค้าเช่น อย.ครับ อ่าเครื่องหมายการค้ามีอย.ไหมผ่านการอย.ผ่านอย.หรือยังนะครับ นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คืออันที่หนึ่งครับสิทธิที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้า และบริการตัวนั้นๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะซื้อสินค้าและบริการเราจะต้องดูพวกนี้ก่อน นะครับนะถ้าสินค้าที่นักเรียนซื้อมามีการระบุทุกสิ่งทุกอย่างครบวันเดือนปีที่ผลิต นะครับที่ตั้ง นะครับที่จำหน่ายนะครับชื่ออาหารประเภทวิธีการใช้นะครับรวมถึงเครื่องหมายอย.หรืออะไรต่างๆแสดงว่า สินค้าตัวนี้ถูกต้องตามกฎหมายครบถ้วนนะครับโอเคครับผ่านนะฮะข้อที่หนึ่งนะครับสิทธิข้อที่หนึ่งผ่านนะครับต่อไปครับสิทธิข้อที่สอง นะสิทธิข้อที่สองคือสิทธิที่จะได้ ขออภัยนะครับสิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ อีกรอบนะครับ นะข้อที่สองครับคือสิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกซื้อสินค้าและบริการครับหมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าผู้บริโภคจะเลือกซื้อสินค้าและบริการได้ตามความสมัครใจของตนเอง นะครับนะหมายความว่านักเรียนสามารถเลือกซื้อสินค้าและบริการได้ตามอิสระของเราโดยที่ไม่ต้องให้ใครไปบังคับโดยที่พ่อค้าแม่ค้ามาบังคับเราให้ซื้อไม่ได้ นะครับอย่างนี้เป็นต้น นะ อิสระครับอิสระครับเราเลือกซื้อสินค้าและบริการอะไรก็ได้ตามความสมัครใจของเราเลยเราอยากจะซื้อเราก็ซื้อเราไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเราสามารถเข้าไปดูเข้าไปชมเข้าไปเลือกเลือกดูได้นะครับเข้าไปดูเข้าไปสัมผัสเข้าไปทดสอบเข้าไปอะไรต่างๆสามารถทำได้เลยเว้นแต่อย่าทำให้สินค้า ตัวนั้นได้รับความเสียหายแค่นั้นก็พอนะครับอันนี้คือสิทธิข้อที่สองนะครับเลือกซื้อสินค้าและบริการได้ตามความสมัครใจนะครับโดยที่ ไม่ถูกบังคับไม่ถูกข่มขู่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับต่อไปข้อที่สามครับ ข้อที่สามนะครับข้อที่สามสิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือ บริการ นะครับ นะหมายความว่า ผู้บริโภคนะครับ นะ จะได้รับสินค้าหรือบริการที่ มีความปลอดภัย มีสภาพ มีคุณภาพที่ ได้มาตรฐานอย่างนี้เป็นต้น นะครับ นะเราจะต้องได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการเช่นนักเรียนไปใช้บริการรถตู้นะครับเราก็ต้องอได้รับความปลอดภัยจากการนั่งบริการรถตู้อย่างนี้เป็นต้น นะครับผ่านนะครับข้อนี้ไปด้วยความรวดเร็วนะครับต่อไปครับข้อที่สี่นะครับสิทธิข้อที่สี่ครับสิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมจากการทำ สัญญาครับ บางคนก็อาจจะงงนะครับว่าการเลือกซื้อสินค้าและบริการการใช้สินสินค้าและบริการเนี่ยต้องมีการทำสัญญาด้วยเลย นะครับ มีนะครับการทำสัญญาเช่นนักเรียนไปเช่าซื้อ รถมอเตอร์ไซค์ไปเช่าซื้อรถยนต์นะครับนะแล้วนักเรียนไม่มีตังค์ ไม่มีเงินสดจ่าย นะครับเราก็ทำไงครับผ่อนเมื่อมีการผ่อนก็ต้องมีการทำ ทำสัญญาซื้อขาย สัญญาซื้อขายสัญญาเช่าซื้ออย่างนี้เป็นต้นเมื่อมีการทำสัญญาเช่าซื้อหรือมีการทำสัญญาซื้อขายนะครับผู้บริโภคจะต้องไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ จากผู้ผลิต นะครับจากการทำสัญญาถ้าเกิดว่าสัญญาเนี่ยดูแล้วว่า เราน่าจะเสียเปรียบนะครับแบบนี้ก็ ก็ต้องได้รับความเป็นธรรม นะครับเนาะอันนี้นะครับข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่นะครับต่อไปครับข้อที่ห้าครับสุดท้ายครับ สุดท้ายคือสิทธิที่จะได้รับการ พิจารณา และการชดเชยความเสียหายข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้านะครับสิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและการชดเชยความเสียหายหมายความว่าผู้บริโภคจะได้รับการคุ้มครอง นะครับและการชดใช้ค่าเสียหายเมื่อมีการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคในกรณีต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อนักเรียนใช้สินค้า ตัวไหนแล้ว อ่ายกตัวอย่างครีมแล้วกัน ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังเรื่องครีมแล้วกัน นะครับนะตามคำโฆษณาครับบริษัทครีมก็บอกว่าใช้แล้วหน้าขาวภายในสามวันนะครับเมื่อนักเรียนใช้แล้วปรากฏว่า นักเรียนใช้แล้วเกิดอาการแพ้ นะครับทำให้ ผิวของเราเสียเกิดสิวเกิดฝ้าเกิดอะไรต่างๆนะครับ นะเราก็ จะต้องได้รับค่า ชดเชยที่เกิดจากการใช้สินค้าตัวนั้นๆอย่างนี้เป็นต้น นะครับ นะหรือ นักเรียนไปออกรถ นักเรียนไปออกรถปรากฏว่า ซื้อมาใช้ได้แค่สามวันเกิด อาการเสียเกิดการพัง อะไรต่างๆอย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายได้อย่างนี้เป็นต้นแต่ ไม่ใช่เกิดความเสียหายจากการที่เราไปใช้แล้วมันพังนะครับ ครับแล้วมันพังโดยที่ไม่รู้ไม่มีสาเหตุอะไรเงี้ยนะครับสามารถทำได้นะครับโอเคเนาะนะครับนะอ่ะ สรุป จบแล้ว นะครับ จบแล้วครับเรื่องของสิทธิของผู้บริโภคมีอยู่ทั้งหมด ห้าข้อจำได้ไหมครับจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวทบทวนนิดหนึ่งนะครับทบทวนนะครับสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคนะครับจำไว้เลยนะครับมีอยู่กี่ข้อครับ มีกี่ข้อครับ มีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อจำไว้ให้ขึ้นใจนะครับ มีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับอ่าโอเคนะครับ จบผ่านเรื่องนี้นะครับ เรื่องต่อไปครับ อ่ะอีกสักหนึ่งเรื่อง วันนี้เอาสักสองเรื่องเนาะนะครับ เอาสองเรื่องนะครับ เอาสองเรื่องอ่ะ ภาพมาครับอ่ะ อ่ะช่วยกันดูหน่อยครับว่าภาพนี้เป็นภาพ เกี่ยวกับ อะไรเอ่ย เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรครับ ดูครับ อ่านักเรียนดูแล้วอาจจะมีหลายกลุ่มงานอาชีพครับอ่ามีทั้งครูมีทั้งหมอมีทั้งพยาบาลใช่ไหมครับมีทั้งครูมีทั้งหมอมีทั้งพยาบาลมีทั้งวิศวะ กลุ่มผู้ใช้แรงงานต่างๆอ่าที่นักเรียนเห็น นะครับ นะถูกต้องครับ เนื้อหาต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับเรื่อง การใช้แรงงานครับ การใช้แรงงานครับเมื่อนักเรียนจบไปแล้วนักเรียนไปทำงานนะครับนักเรียนไปทำงานไปทำงานอะไรก็ตามแต่ครับ นะ ก็เรียกว่าผู้ใช้แรงงาน อ่ะมาดูอันที่หนึ่งก่อนครับความหมายของผู้ใช้แรงงานครับความหมายของผู้ใช้แรงงาน ดูไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับอ่ะผู้ใช้แรงงานหมายถึง ผู้ตกลงทำงานให้นายจ้างโดยได้รับค่าตอบแทนตามที่ตกลงกัน ซึ่งในการทำงานผู้ใช้แรงงานจะได้รับการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมายแรงงานซึ่งเป็นกฎหมายที่คุ้มครองสิทธิของผู้ใช้แรงงานไทย โอเคนะครับ เมื่อกี้ผู้บริโภค ก็มีกฎหมายคุ้มครองใช่ไหมครับ ต่อมาครับผู้ใช้แรงงานก็มีกฎหมายในการ คุ้มครองผู้ใช้แรงงานเช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรครับป้องกันการถูกเอารัดเอาเปรียบจาก นายจ้าง นะครับ เมื่อเราไปทำงานแล้ว ไม่ได้รับความเป็นธรรมไปทำงานแล้วถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับเราก็ใช้กฎหมายตัวนี้ ดูได้เลยนะครับดำเนินคดีกับนายจ้างได้เลยนะอ่ะทีนี้มาดูครับ เมื่อกี้ความหมายขึ้นมาให้ดูแล้วสิทธิของผู้ใช้แรงงานตามกฎหมายแรงงานของไทย นะครับนะประเด็นหลักๆมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดข้อครับ ประเด็นหลักๆมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดข้อครับ ข้อที่หนึ่งครับเรื่องของเวลาทำงาน ข้อที่สองครับค่าจ้าง ข้อที่สามครับเวลาพักข้อที่สี่วันหยุด ข้อที่ ห้า การทำงานล่วงเวลา ข้อที่ หก เงินทดแทน ข้อที่ เจ็ด ครับ การใช้แรงงานเด็ก มีอยู่ เจ็ด ข้อเกี่ยวกับสิทธิพื้นฐานของผู้ใช้แรงงาน อ้าวมาดูอันที่หนึ่งครับ เวลาทำงานครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ถ้านักเรียนจะเป็นผู้ใช้แรงงาน นักเรียนจะต้องจะต้องรู้นะครับ อ่าเวลาทำงานครับ เวลาทำงานครับ นายจ้างจะต้องกำหนดเวลาทำงานปกติของลูกจ้าง ไม่น้อย หรือไม่เกิน ไม่ใช่คำว่าไม่น้อยสิ ต้องใช้คำว่าไม่เกินนะครับ จะต้องลูกจ้างจะต้องทำงานไม่เกิน แปด ชั่วโมงต่อวันจำไว้นะครับ ตัวเลขนี้จำไว้ให้ดีนะครับ เราจะต้องทำงานไม่เกิน แปด ชั่วโมงต่อวัน และไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ ยกเว้นงานที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือความปลอดภัย ถ้าเป็นงานที่มันอันตรายเสี่ยงต่อสุขภาพสูงนะครับ อันนี้กำหนดไว้ว่าทำงานไม่เกิน เจ็ด ชั่วโมง และไม่เกิน สี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับ นี่คือเวลาทำงาน โอเคนะครับ งานทั่วไปปกติทำงานไม่เกิน แปด ชั่วโมงต่อวัน ถ้าทำเกิน แปด ชั่วโมงล่ะ จะต้องมีค่า โอ ที ที่เราเรียกว่าค่า โอ ที นะครับ หรือไม่ใช่หรือสิ และไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ อันนี้ที่เป็นงานทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเป็นงานที่อันตรายเสี่ยงสูงนะปีนยอดเสาไฟฟ้านู่นสูงๆเลยนะครับ เสาไฟฟ้าแรงสูงอย่างเงี้ยนะครับ มีความเสี่ยงต่อสุขภาพ มีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยมาก ก็จะทำงานไม่เกิน เจ็ด ชั่วโมงต่อวันนะครับ ทำแค่ เจ็ด ชั่วโมงพอ ไม่เกินด้วยนะครับนะและไม่เกิน สี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์โอเคนะครับต่อไปค่าจ้างครับ ค่าจ้างครับ ค่าจ้างครับ ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างตามที่เราตกลงกันไว้กับนายจ้าง นายจ้างตกลงกับลูกจ้างว่าจะจ้างเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลูกจ้างก็จะต้องได้รับค่าจ้างเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนค่าจ้างแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับนะข้อมูลเชิงลึกเดี๋ยวค่อยว่ากันในชั้นต่อไปนะครับ ต่อไปครับข้อที่สาม ข้อที่สาม เวลาพักครับ เวลาพักนายจ้างจัดให้ลูกจ้างมีเวลาพักผ่อนในวันทำงานติดต่อกันไม่น้อยกว่าวันละ หนึ่ง ชั่วโมง หมายความว่าใน แปด ชั่วโมงเนี่ยหรือใน เจ็ด ชั่วโมงเราจะต้องมีเวลาพัก หนึ่ง ชั่วโมงไว้พักกินข้าวนะครับ ต่อไปครับข้อที่สี่ครับ วันหยุดครับ วันหยุด วันหยุด อ่า อ่า มีอยู่สามอย่างนะครับ อ่า วันหยุดครับ ตามกฎหมายแรงงานนะครับ นายจ้างจัดให้ลูกจ้างมีวันหยุดประจำสัปดาห์ อันนี้วันหยุดประจำสัปดาห์นะครับ ไม่น้อยกว่าสัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้งนะครับ นะหมายความว่าในหนึ่งสัปดาห์เราทำงาน กี่วัน หนึ่งสัปดาห์ทำงานกี่วันครับหนึ่งสัปดาห์ทำงานหกวันอีกหนึ่งวันเป็นวันหยุดพักพักผ่อนครับอันนี้เขาเรียกว่าวันหยุดประจำสัปดาห์ ต่อไปข้อสอง ข้อสองครับ นายจ้างประกาศวันหยุดตามประเพณี นะครับ ตามประเพณีไม่น้อยกว่าปีละสิบสามวัน วันหยุดตามประเพณีเช่นวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่อะไรเงี้ยนะครับ นะไม่น้อยกว่าไม่น้อยกว่าปีละสิบสามวันนะครับต่อไปครับข้อที่สามข้อที่สามลูกจ้างทำงานติดต่อกันมาแล้วครบหนึ่งปีอันนี้สำคัญนะครับนะเราทำงานติดต่อกันมาแล้วครบหนึ่งปีมีสิทธิ์หยุดพักผ่อนประจำปีได้นะอ่าข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปครับข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าครับการทำงานล่วงเวลา นะครับทำงานล่วงเวลาหรือทำงานนอกเหนือจากแปดชั่วโมงนะครับนะในกรณีที่มี งานลักษณะจะต้องทำติดต่อกันไปนะครับถ้าเกิดว่าหยุด จะทำให้เกิดความเสียหายนะครับหรืออาจจะเป็นงานฉุกเฉินนายจ้าง จะต้อง ให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาทำงานในวันหยุดเราจะต้องได้รับ ค่าจ้าง ต่อไปข้อที่หกข้อที่หกครับเงินทดแทนครับเงินทดแทน นายจ้างต้องรับผิดชอบในอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยหรือความตายที่เกิดขึ้นกับลูกจ้างหมายความว่าถ้าเราไปเป็นลูกจ้างกับบริษัทกับห้างร้านเกิดลูกจ้างป่วยครับเกิดอุบัติเหตุในขณะที่ทำงานนายจ้างจะต้อง เข้าไปช่วยดูแลตรงนี้นะครับอาจจะ ช่วยเรื่องของการรักษาพยาบาลอะไรต่างๆนะครับ นะต่อไปครับข้อที่เจ็ดสุดท้ายครับสุดท้าย การใช้แรงงานเด็กอ่าอันนี้สำคัญมากครับเกี่ยวข้องกับนักเรียนนะครับการใช้แรงงานเด็กครับห้ามไม่ให้นายจ้างรับเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีบริบูรณ์เป็นลูกจ้างครับ เป็นลูกจ้างนะครับ อ่ะนะครับผมก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับสองเนื้อหาวันนี้ก็คือสิทธิของผู้บริโภคและก็สิทธิของผู้ใช้แรงงานนะครับนะอ่ะก็ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวครูจะฝาก ชิ้นงานเราไว้ท้ายท้ายคลิปนะครับท้ายคลิป ให้นักเรียนไป ไปทำใส่สมุดของนักเรียนเองนะครับเขียนใส่สมุดแล้วก็ส่ง ส่งผ่านไลน์ก็ได้นะครับส่งมาได้เลยนะครับ นะอ่ะโอเคนะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะครับในเนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับโอเคครับชั่วโมงนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนเจอกัน ชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ